ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสจิตใจเบิกบาน นะฮะวันนี้มาขี่จักรยานเล่นกับแม่บ้าน จักรยานตะกร้า
มากิน
<laughs> มาขินมาขี่จักรยานกับมาขินนะฮะ ก็ขี่ไปเรื่อยๆนี่สบายๆนี่ขี่แบบนี้ จักรยาน สวยงาม วู้
ไปทางไหน
ไปทางตรงดีกว่านะฮะ
อุ้ย star apple ออกเต็มเลย
ไหนกัน
มาขินจะขโมยผลไม้เพื่อนบ้าน
มะขินนะฮะมะขินท่านนี้ขี่จักรยานไปตามหมู่บ้านแล้วก็เที่ยวมองต้นไม้ของเพื่อนบ้านว่ามีหมาอะไรออกมีผลไม้อะไรออกก็ใจก็คิดจะจ้องไปขอหรือถ้าไม่ให้ดีๆก็จะไปสอย
มีตะกร้ามาด้วย
<laughs> ฮะ
มีตะกร้าหน้าจักรยาน
เออมีตะกร้ามาด้วยจักรยานตะกร้า
เอาไว้ใส่
จักรยานของภรรยากับจักรยานของสามีนี่ต่างกันสิ้นเชิง ของสามีจะ hardcore หน่อยนะ เอาละไปละเดี๋ยวไปขโมย <laughs> ผลไม้ ชาวบ้านเขากินก่อน
star apple
star apple เหรอ
เออ ผลไม้ประหลาด
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย